สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> มื้อนี้มาหามิ้มครับผม พรานคอง <laughs> บ่ได้ลงมูล <laughs> นี่พี่น้องฮังหนึ่ง แค่ได้ มื้อนี้ก็ได้แล้ว ประมาณจัก 5 6 7 ฮังแล้วครับ อันนี้มาเบิ่งกอนี่ครับ กอนี้พ้อสามฮังครับผม นี่ฮังหนึ่งครับผมพี่น้อง ฮังหนึ่ง อยู่นี่ฮังหนึ่งครับนี่ นี่อยู่นี่ฮังหนึ่ง ทางเทิงพู้นฮังน้อยๆ ฮังหนึ่งครับ ทางเทิง พี่น้อง เนี่ยบ่ค่อยชัดนะครับ นี่ฮังหนึ่งครับผม นี่ฮังหนึ่ง ลงมาตรงนี้ฮังหนึ่งครับ นี่ในซอกนี่ฮังหนึ่งครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะบังนะครับนี่ ฮังงามครับ ใหญ่ครับ ฮังนั้น แล้วก็มาฮังหนึ่งครับ ฮังนี้ เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวมาจัดเลยครับผม มื้อนี้บ่ได้ลงมูล บ่ได้หว่านแหครับ นี่พรานคองเข้าป่าหามิ้ม พอดีอากาศลมๆ แหน่จักหน่อยก็เลยย่างหามิ้มครับ ครั้งแรกของปีครับผม ฝากช่องยูทูบไปด้วยครับพี่น้อง พรานคองหากินพอกำกาครับผม <laughs> พรานคองหากินพอกำกาซั่น ช่องยูทูบชื่อช่อง ฝากช่องหน่อยๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเรามาจัดเลยครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งตอนเอาลงเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาฮังนี้ก่อนเลยครับ ฮังเอาอย่างยากครับผม ฮังเทิงพู้น บ่ฮู้จะเอาบ่ บ่ใหญ่ครับผม แต่ก็อยู่สูงครับ มีอีกฮังหนึ่งครับผม ตอนนี้อยู่กลางกอไผ่แล้วครับผม เดี๋ยวเบิ่งเอาฮังนี่พี่น้อง ค่อนข้างจะเอายากจักหน่อยครับ มีฮังเทิง ฮังพู้นฮังหนึ่งครับผม สามฮังครับกอนี้ แต่ว่าฮังพู้นบ่ค่อยใหญ่ แต่ว่าหัวน้ำหวานใหญ่ครับ เดี๋ยวมาจัดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่เป็นการเสียเวลา <coughs> ครับผม มื้อนี้พรานคองมาคนเดียวครับ บ่มีหมู่มานำ เอาครับ เดี๋ยวสต็อป เดี๋ยวรอไปเบิ่งตอนอยู่ข้างล่างครับผม จัดกันครับ จ่าลงมาแล้วครับพี่น้อง สองฮัง เหลือฮังนี้ครับผม เดี๋ยวมาจัดต่อเลยครับ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง สามฮังครับ ฮังก่อนนี่ โอ้ หมดกะหลายพี่น้อง วางก่อน นี่ครับผม หนุมานสวยครับ พี่น้อง กอเดียวครับผม สามฮัง ฝากช่องยูทูบไปด้วยพี่น้องเด้อ พรานคอง หากินพอกำกาซั่น <laughs> ครับผม มื้อนี้หามิ้มครับ บ่ได้หาปลาครับผม มื้อนี้เข้าป่า เข้าป่า สวยๆ ครับ เอาแล้วส่ำนี้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ได้จักหน่อย พอดี พอได้มีคลิปใหม่ๆ แหน่ พอได้เป็นกำลังใจให้ผมแหน่ พอได้สร้างคลิปเรื่อยๆ ครับผม ช่องใหม่ครับผม ฝากไว้นำครับ